ทางการอาเดียนเมินต่อสัญญาอำลาลิเวอร์พูล อาเดียนผู้รักษาประตูวัย สามสิบเจ็ด ปีหมดสัญญากับเรดแมชชีนเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน แต่สโมสรเสนอต่อสัญญาให้เขา เนื่องจากอาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่
เฮด
พิจารณาดันเขาขึ้นมาเป็นนายทวารมือสองของทีม แทนที่คีวินเคลีฮือที่ตกเป็นข่าวกระหายย้ายไปคว้าโอกาสลงสนามกับสโมสรอื่น อย่างไรก็ตาม ล่าสุดมีการยืนยันว่าอาเดียนตัดสินใจอำลาสโมสรหลังจากที่เขาไม่ได้เฝ้าเสาในเกมที่มีความหมายอีกเลย นับตั้งแต่ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยลิเวอร์พูลได้โพสต์ข้อความผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรว่า อาเดียนย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วในซัมเมอร์นี้ หลังจากประสบความสำเร็จกับทีมแอนฟิลด์เป็นเวลา ห้า ปีเป็นที่รักใคร่ในหมู่เพื่อนร่วมทีมสตาฟอาเดียนอำลาเดอะเรดไปพร้อมกับความปรารถนาดีจากทุกคนที่สโมสร
เขา และ ด้าน
อาเดียนได้โพสต์ข้อความลงใน ไอ จี ถึงสาวกเดอะคอปว่า ขอบคุณจากก้นบึ้งแห่งหัวใจสำหรับทุกสิ่งที่พวกคุณมอบให้ผม ในช่วงที่เราประสบความสำเร็จอย่างงดงามร่วมกัน ตลอดระยะเวลา ห้า ปีคุณแสดงให้ผมเห็นถึงหลายๆสิ่ง
พวก
การได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลและลงเล่นภายใต้ตาสโมสรที่แอนฟิลด์สามารถถูกนับรวมเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดของโลกได้ You will never walk alone ไม่ได้เป็นแค่บทเพลง มันเป็นปรัชญาของชีวิต ตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะได้แบ่งปันประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมได้เรียนรู้มา ทั้งนี้แม้อาเดียนจะไม่ได้เผยถึงต้นสังกัดใหม่ของเขา แต่คาดว่าเขาจะหวนกลับไปเฝ้าเสาให้กับเบติสเป็นคำรบสองแทนที่คลาวดิโอบาโว กอร์ดอนฝันค้างเลยลิเวอร์พูลถอนคันเร่ง หลังไม่พร้อมจ่ายค่าตัวที่นิวคาสเซิลต้องการ เบนจาคอบนักข่าวของกิฟมี่สปอร์ตรายงานว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสนใจแอนโทนีกอร์ดอน แต่ต้องถอนดิวเพราะสู้ค่าตัวไม่ไหว หลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขอเงินประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ทั้งนี้สาเหตุที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่ต้องรีบขายแอนโทนีกอร์ดอนอีกต่อไป เพราะพวกเขาหาเงินได้มากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์จากการขายยานคูบ้ามินเท และเอเลียตเอนเดอร์สันก่อน deadline วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงิน นอกจากสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ได้เสนอชื่อแอนโทนีกอร์ดอนแล้วมีอเล็กซานเดอร์อิซักในการเจรจากับสโมสรต่างๆ
ยัง
และได้รับความสนใจจากหงส์แดงลิเวอร์พูลเช่นกันทางเบนจาคอบกล่าวว่า
ซึ่ง
แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงที่นักเตะยินดีในการย้ายมาลิเวอร์พูล และลิเวอร์พูลก็ชอบกอร์ดอน พวกเขารู้ถึงจุดยืนของนิวคาสเซิล หากต้องการแอนโทนีกอร์ดอน จะต้องจ่ายเงินสด หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ และลิเวอร์พูลไม่พร้อมจ่ายราคานั้น สำหรับฤดูกาลนี้ แอนโทนี กอร์ดอน ลงเล่นให้กับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น สี่สิบแปด นัด ทำได้ สิบสอง ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ แฟนสิงห์น้ำตาร่วง ลิเวอร์พูลจ่อทุบเพดานค่าเหนื่อย คว้าเด็กเทพเชลซีร่วมทัพ ฟาบริซิโอ โรมาโน รายงานว่าลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวลิโอ
พูล
เอ็นกูโมฮา ตัวรุกดาวจรัสแสงวัย สิบห้า ปี จากทีมเยาวชนของเชลซีมาร่วมทีม หลังสัญญาระหว่างตัวนักเตะกับทัพสิงโตน้ำเงินครามได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อย โดยลิเวอร์พูลเตรียมทุบเพดานค่าจ้างเป็นประวัติการณ์ของฟุตบอลระดับเยาวชนคว้าตัวเอ็นกูโมฮาเข้ามาร่วมทีม
เพื่อ
เนื่องจากนักเตะนั้นถูกมองไว้ว่ามีอนาคตไกลมากๆ และสโมสรอื่นๆ ต่างก็ให้ความสนใจและยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ตัวเขาพิจารณาเช่นกัน จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แฟนเชลซีต่างประเทศก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นออกมาในทางเดียวกันว่าค่อนข้างเสียดายที่ต้องเสียหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์ระดับนี้ออกจากทีมไป
ค่อน
พร้อมกับยกกรณีตัวอย่าง ที่ทีมไม่สามารถรั้งตัว ทั้งจามาลมูเซียล่าไว้ และสุดท้ายเขาก็กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกที่บาเยิร์นมิวนิก ฝืนไม่ไหว เตียโก อาคันทาราประกาศแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบสาม ปี เตียโก อาคันทารา อดีตกองกลางทีมชาติสเปน ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วในวัย สามสิบสาม ปี มิดฟิลด์กระทิงดุหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา และตัดสินใจโบกมือลาอาชีพค้าแข้งหลังต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บมาตลอดในระยะหลัง โดยเตียโกได้โพสต์ข้อความอำลาสโมสรและเส้นทางอาชีพฟุตบอลว่า ผมตั้งใจจะตอบแทนสิ่งที่ผมได้รับกลับคืนอยู่เสมอ ผมรู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลา ผมสนุกกับมันมาก ขอบคุณฟุตบอล และทุกคนที่ร่วมทางกับผมมาตลอด ทุกคนทำให้ผมเป็นนักฟุตบอล และเป็นคนที่ดีขึ้นมาตลอดเส้นทาง โดยเตียโกเข้ารับการผ่าตัดสะโพกตอนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และต้องพักนานจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ จึงได้ลงสนามในฐานะตัวสำรอง ในเกมกับอาร์เซนอล ก่อนจะโชคร้ายบาดเจ็บอีกครั้ง ทำให้เขาลงสนามไปทั้งสิ้น เก้าสิบแปด นัด ให้กับลิเวอร์พูล นับตั้งแต่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี สองพันยี่สิบ มีของดีอยู่แล้ว เฮดโค้ชลิเวอร์พูลดันโกดาวโลดแทนที่อาร์เดนซีซั่นใหม่ อาร์เนอร์สล็อต เฮดโค้ชชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลตัดสินใจดันวิเตสลาฟยาลอสรักษาประตูดาวโรดขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่
ตัด ผู้
ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า หลังอาเดียนก็จอมเก่า ตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์เรียบร้อยแล้ว นายทวารชาวสเปนิชวัย สามสิบเจ็ด ปี ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอขยายสัญญาของหงส์แดง และเลือกที่จะแยกทางกับต้นสังกัด เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเหตุนี้สโมสรเป็นต้องหากำลังเสริม
จำ
เพื่อเป็นผู้ช่วยให้กับอลิซงเบเกอร์ มือหนึ่ง และควีวินเคลลีเฮอร์ มือสองในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเอกคูสื่อดังในอังกฤษรายงานว่าสล็อตตัดสินใจที่จะดึงนายทวารชาวเช็กวัย ยี่สิบสอง ปีก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ เพื่อเป็นตัวเลือกอันดับสามสำหรับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ทั้งนี้ยาลอสถูกส่งไปเฝ้าเสาแบบยืมตัวให้กับสตวมกราฟเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมกับโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลพอใจกับผลงานของนักเตะอย่างมาก และเชื่อว่าเขามีดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังเสริมสำหรับขุมกำลังชุดใหญ่ ลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอมหาศาลทีมซาอุยื่นซื้อซาลาห์แยมพร้อมปล่อยฟรีหลังหมดสัญญา โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียในซัมเมอร์นี้ แต่มีรายงานว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลต้องการให้เขาอยู่กับทีมจนหมดสัญญา
รายงาน
จากมิลเลอร์ระบุว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อัลอิติฮัดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิโปรลีกได้ยื่นข้อเสนอจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านปอนด์ เพื่อทาบทามกองหน้าชาวอียิปต์ให้ย้ายมาค้าแข่งกับพวกเขาในซีซั่นใหม่นี้ อย่างไรก็ตามทางลิเวอร์พูลได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อย และมีแผนที่จะเก็บซาลาห์ไว้ใช้งาน แม้จะเหลือสัญญาอีกเพียง สิบสอง เดือนเท่านั้น โดยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หงส์แดงปฏิเสธข้อเสนอของทีมจากลีกเศรษฐีน้ำมัน เพราะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งจะบอกปัดการขายซาลาห์ในราคา
พวก
หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์มาแล้ว